เปิดเหตุผลที่แท้จริงน้ำรพีภัทรไม่ต่อสัญญาช่อง แม้อยู่มานาน 20 ปี ไม่อยู่ช่อง 7 ชั่วชีวิต เรียกได้ว่าเป็นพระเอกติดดินคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับน้ำรพีภัทรเอกพันกุล โดยหลายๆคนมักจะเห็นน้ำรพีภัทรนั้นถ่ายรูปการใช้ชีวิตทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์ ง่ายๆอยู่ที่บ้าน ซึ่งอาจจะต่างจากพระเอกหลายคน ล่าสุดน้ำรพีภัทรได้มีโอกาสออกมาเปิดใจ หลังเป็นนักแสดงอิสระอีกรายแล้ว โดยเขาได้ออกมายอมรับผ่านรายการดังว่า ตอนนี้หมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดช่องหลากสีแล้ว หลังอยู่ด้วยกัน 20 ปี ตอนนี้หมดสัญญาแล้วครับ หมดเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมาครับ เป็นนักแสดงอิสระแล้ว ทำไมถึงไม่ต่อสัญญา ผมอยู่ในสัญญามา 20 ปีแล้วนะ ตอนนี้พอหมดสัญญาแล้ว อยากจะได้ลองอะไรใหม่ๆ ทำงานกับทีมใหม่ๆ ไปเจอกลุ่มนักแสดงใหม่ๆบ้าง เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ ได้ทำงาน ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆด้วย ส่วนใหญ่นักแสดงที่หมดสัญญา พอออกมา จะถูกหาว่าเนรคุณ ต้องให้เขาดูจากงานที่ผ่านมามากกว่า เพราะว่าตลอดระยะเวลาสัญญาที่ผ่านมา เราก็ทำหน้าที่ของเราแบบเต็มความสามารถ แล้วก็รับผิดชอบทุกอย่างเต็มที่อยู่แล้ว ถามว่ามีช่องอื่นๆติดต่อมาบ้างหรือยัง ก็มีบ้างครับ เขาถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ถามเรื่องสัญญาแหละครับ ก็บอกว่าหมดปลายปี 2565 หลังจากนี้จะเริ่มคุยจริงจังในเรื่องการวางแผน ตอนนี้อิสระแล้วนะครับ สามารถเรียกใช้ได้ เพราะว่าว่าง ตั้งแต่สิ้นปีที่ผ่านมา แล้วเริ่มต้นปีใหม่ ยังไม่มีเรื่องไหนติดต่อมา ตอนนี้ว่างครับ